สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้มี งานพาร์ทไทม์มาฝากน้องๆ ในช่วงนี้นะครับ บริษัทอมตะแมนชั่นเซอร์วิสจำกัดนะครับ เป็นเกี่ยวกับน่าจะเป็น โรงแรมนะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกัน อมตะแมนชั่น มีบริการห้องพัก เฟอร์นิเจอร์และห้องว่างเปล่าสำหรับการเช่ารายวันรายเดือน และรายปี พื้นที่ชั้นล่างสำหรับใช้เป็น สำนักงาน อ๋อร้านอาหารไทย กรีนกลาส ร้านอาหารไทยบรรยากาศสบายๆไปกันเอง ให้บริการ อาหารหลากหลายชนิด ประกาศรับสมัครงาน เป็นพนักงานพาร์ทไทม์นะครับรายวัน ที่หลายคนถามพี่ฮีโร่มานะ พนักงานครัวนะครับ เข้างาน 8 โมงถึง 17 นะครับ ปฏิบัติงานเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เริ่ม 14 พฤศจิกา 2565อ๋อ 65 เพศชาย หญิงอายุ 20 ปีขึ้นไป มีความขยันอดทน ซื่อสัตย์นะครับ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ อุปกรณ์ภาชนะครัวมีขนาดใหญ่ อ๋อ เดินทางมาทำงาน ด้วยตนเองได้ งานจัดเตรียมวัตถุดิบจัดทำจัดเตรียมและตักอาหารล้างถาดนะครับ อันนี้พนักงานครัวเข้างาน 9 โมงถึง 15 ปฏิบัติงานเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เริ่ม 14 พฤศจิกายนนะครับ เพศชาย หญิง อายุ 20 ปีขึ้นไป มีความรับผิดชอบในงาน ขยันอดทนซื่อสัตย์ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ อุปกรณ์ภาชนะ ครัวมีขนาดใหญ่ เดินทางมาทำงานเองได้นะครับ งานจัดเตรียมและตักอาหารล้างถาดนะครับ อ๋อเป็นคนละอย่างกันดิ อันนี้เป็นอัตราค่าจ้างรายวันอยู่ที่ 360 บาท จ่ายรายสัปดาห์นะครับ อันนี้อัตราค่าจ้างพาร์ทไทม์ 290 บาท จ่ายรายสัปดาห์นะครับ สนใจสมัครงานได้ที่บริษัทอมตะแมนชั่นเซอร์วิสจำกัดนะครับ อยู่ที่ 700/1001 หมู่ 1 ตำบลคลองตำรุ อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี เบอร์โทรนะครับ 038 213 331 ถึง 3 นะครับ 081 639 6361 094 693 3563 นะครับ ที่หลายคนถามผมมาแหละนะครับ เนี่ยลองไปทำดู พาร์ทไทม์ก็มีนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่จำกัดวุฒินะครับ สามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ เบอร์โทรตามนี้นะ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการยืดเยื้อนะครับ ก็ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีจากคลิปของฮีโร่นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ อยากรู้เรื่องไหน คอมเมนต์ใต้คลิป เดี๋ยวฮีโร่จะ พาไปดูถึงหน้างานจริงเลยนะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย